บรรยากาศ เย็นสบายดีพี่น้องครับ ตอนนี้สิเข้าแปดโมงแล้วเข้า
ยังว่าเฮ็ดกับข้าวกินแล้วค่ะ
แปดโมงเช้าแล้วนะครับ เป็นอย่างมื้อนี้ผมจังแวะมาหาเจว่าหูบ่ครับ
ซื้อปลา
หูบ่ เป็นอย่างคือผมคือแวะมาหา เจครับ
มักแก่หลายค่ะ
ว่ามันมักเก้หลายครับมื้อคืนนี่ผมฝันดีครับ
ฝันว่าจะไหนค่ะ
ผมฝันดีครับ
ฝันว่าจะไหน
ฝันจะได้ฝันครับฝันแน่บ้านเลขที่ของเจ้าคือหนึ่งห้าหนึ่งห้าสี่บ่
ใช่
ข่อยฝันว่า เจ้าแต่งงานพะนะแต่งงานกับฝรั่งคนเต็มรถดิมึงสิบอกฟังเด้อรถดิเต็มทางเลยรถเต็มทางเลยเมื่อคืนนี่ข่อยฝันรถเต็มทางเลยผลจอดมาตั้งแต่ทางบ้านยางแล้วก็จอดมาตั้งแต่ทางออกปากทางบ้านม่วงจอดมาคนเต็ม
นาน
ฝรั่งก็สูงขาวใหญ่งามแต่ว่าบ่ฮู้ว่าประเทศใด
เออฝรั่งจักบ่
ประเทศมาประมาณสี่ห้าหกคนน่ะฝรั่งถึงญาติพี่น้องเขาหุ่นล่ะ แต่ว่าฝรั่งก็ ก็ยังหนุ่มๆอยู่เด้ ยังหนุ่มๆอยู่ประมาณจัก สี่สิบกว่าปีนี่แหม
ล่ะ
เออ ป้าดไปที่ขนผูกแขนเจ้าวะที่นี่ ขนผูกแขนเจ้าเต็มป้าดเปิดเครื่องเสียงดังตึมตั้มตึมตั้มตึมตั้มที่แรกว่าอีหยังเนาะเนาะว่าพ่อใหญ่ว่าแต่งงานตรงนั้นว่าเจ้ว่าแต่งงานพนะแต่งงานกับฝรั่งพนะว่า ป้าดฝันค่ะฝันเนี่ย
ฝันอีหลีติเฒ่า
ไม่
เมื่อตัวข่อย
ข่อยจะมาตัวเจ้าเห็นหยังเนาะ หาเบ้าข่อยก็ตั้งใจที่มาเบ้าเลี้ยงฝันให้เจ้าฟังตัวนั้นข่อยจะมาแต่เช้าหยังแท้ อืม
แต่ว่าเขาจะกระถือเลขเขาตัวสั่นแล้วว่าที่หนึ่งเขาตัวสั่น
ก็บ่รู้ละว่าสิถือเลขคือบ่ถือเลขข่อยก็บ่รู้ที่แน่คือข่อยฝันตัวนี้ล่ะข่อย
จากละ <laughs> พอเราฝันว่าได้กินลาบงัวมันขึ้นมาวัน
ข่อยก็เลยสิมาย้ำบ้านเลขที่เจ้าไปซื้อ
จมกลมจมกลมอยู่
ข่อยเลยมาย้ำบ้านเลขที่เจ้าไปซื้อ
หนึ่งหาซี่เอาโลด
ข่อยนึงหาซี่นั่นล่ะคือบ้านเลขที่ของเจวอเด้อพี่น้องเด้อครับเด้อ
ขอยสิซื้ออยู่เออ ขอยสิซื้ออยู่
อ่านี่ก็มาฝันซื่อดอก
ขอยสิซื้ออยู่หนึ่งหาซี่ยักษ์ซ่าบา
แต่ว่า นอนหลาย กะกินหลายกะนอนหลายฝันหลายกะกะแม่นแต่ว่าขันฝันขอนสิแจ้งแล้วมันอยากแม่นแน่อยู่เด้
เด้
อ่าฝันเราขอนสิแจ้งมันเป็นสั้นครับ อืม เลยมา
พศเก้าสิบสามเกิด สี่ร้อยเก้าสิบสาม
พศของของพญายวอครับพี่น้องครับสี่
เก้าสาม
เก้า อ่าสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามเนาะ
ใช่
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม
อายุเจ็ดสิบสามปีแปดเดือน
อายุเจ็ดสิบสามปีอืมสามสิบสามกะ สิเข้าเจ็ดสิบสี่ตัว
ใช่
เออสิเข้าเจ็ดสิบสี่
ใกล้แล้ว
เออพี่น้องครับอายุของเจว่าสิเข้าเจ็ดสิบสี่ครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเกิดเก้าสาม
เอาแล้ว
เกิดสองสี่เก้าสามเอาลบสองห้าหกเจ็ดก็สิ ประมาณเจ็ดสิบสี่ปีครับพี่น้องครับ
จ้าลืมไปโลด
ป๊าดเท่าตัวนี้
เอาแล้ว
เออเจ็ดสิบสี่ปี ป๊าดจะได้ฝันคักฝันแน่ฝันว่าแต่งงานน่ะนะ
ฟันตีเจ้า แล้วฝรั่งจะคนเอา
ปัจที่นี่เขาก็ฝรั่งสี่หาคน
มาผูกแขนบ่ผู้หญิงผู้ชาย
กับผู้แต่งงานกันนั่งเฮียงข้างกันกับเป็นผู้ชายนั่นล่ะแต่ว่าก็อายุบ่หลายหรอกมั้งสี่สิบกว่าปีนี่ล่ะแต่งกับเจ้าแต่ว่าอันอันอันพวกฝรั่งผู้หญิงเฒ่าๆก็มีผู้หนึ่งด้วยแล้วกันแล้วก็พวกผู้นั้นพวกฝรั่งน่ะสิแม่นญาติเขานั่นล่ะ
เจ เจ จะคนเหรอผู้ชาย อืม ใช่
ญาติโกงโหติกาให้เจ้าล่ะบ่ได้ถามหรอกว่ามาจากประเทศใด
อืม
อืมฝรั่งขี่นกหรือฝรั่งขี่หยังก็บ่รู้ละเอาที่แน่คือมาคือนี่ผมฝันคัก ผมก็เลยจำบ้านเลขที่ของเจ๊ไม่ได้ผมก็เลยแวะมาถามแค่นั้นไม่มีอะไรมาก
ข้าวชอบ
อืมผมมีอย่างหลายดอกครับก็เลยมาถามแล้วก็คือว่าบ้านเลขที่ของเพิ่นครับพี่น้องครับเฮียนหลังนั้นครับหลังนั้นเด้อครับเพราะว่าเรามีหลายหลัง อ่าหนึ่งห้าสี่
จดก่อน
หนึ่งห้าสี่อืมหนึ่งห้าสี่แล้วก็อายุเพิ่นก็สี่เข้าเจ็ดสิบสี่ครับพี่น้องครับ
เดียวดอก
ก็เจ็ดสิบสี่เลยล่ะ
จ้า
อืมอืมเจ็ดสิบสี่ อ่าอายุเจ็ดสิบสี่แล้วก็ เกิดเก้าสาม เกิดเก้าสามครับพี่น้องเกิดเก้าสาม
จ้า
บัง อ่าเอากะ แบมาบอกว่าข่อยฝันเกี่ยวกับเจ้าเขาเท่านั้นละอืม กับว่ามีอย่างหลายหรอกครับพี่น้องครับเพราะมันให้มางมง่ายในเรื่องเลขเรื่องหวยเด้ แบมาถามเพิ่นซื้อ อ่าใส่วิจารณญาณในการรับชมกันแล้วกัน กล้วยสิเหมือนเราตัวนี้ไหม กล้วยก็สิเหมือนเราล่ะพี่น้องครับ ไอ้มีแฟนคลับเพิ่นว่าโอ้ยร้านเจ๊ว่าเพิ่นขายของถึงเนาะจ้าเพิ่นนะอยู่สมุทรปราการกล้วยราคาแพงคักเพิ่นนะอยู่สมุทรปราการ อยู่จังหวัดสมุทรปราการเพิ่นว่าเพิ่นคอมเมนต์มา โอ้ร้านเจ๊วอขายถูกจังขายอยู่สมุทรปราการกล้วยแพงเพิ่นว่าอ่า ครับ มันก็ ขายบ่ ถือกับบ่ได้เนาะเพราะว่าบ้านเฮาก็จังเห็นเนาะ อ่าเขาเจ้าก็ มักกินของถูกซื้อของถูก บ่มีเงินสิซื้อของแพงบ่ล่ะ มันเป็นสั้น ครับ คลิปนี้ผมมีหยังพี่น้องครับตอนเช้าอยู่ท่านมีคนมาซื้อตำหุ่งดอก อ่า ปลาแดกสูตรพิเศษนะครับปลาแดกสูตรพิเศษครับปลาแดกของเจว่าในสูตรพิเศษ อ่าผมเคยไปชิมหลายหม่องแล้วครับ ต้องยอมรับว่าปลาแดกสูตรพิเศษที่หลีแล้วกะ บ่บอกพี่น้องนะครับว่าซื้อมาแต่ไส <laughs> เดี๋ยวพี่น้องสิว่ามาซื้อตำบักหุ่งสิไปซื้อตำเอง <laughs> ครับคลิปนี้เสียไว้สำนี้พี่น้องครับแวะมาบอกเจ๊บอกว่าฝันดี อืมข่อยฝันดีอยู่ฝันว่าเจ้าเอาผัวฝรั่งพอนะ โอ้เนี่ยรถเต็มทางอากลากไปทางบ้านย่างไปทางบ้านม่วงนี่รถเต็มอากลากอยู่รถจอด แซวสาเสียงเครื่องเสียงเปิดตึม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 ว่ามันงานคอนเสิร์ตไหม ปัดย่างเขามาเบิ่งผู้ใดแต่ยินแต่ว่าเจ๊ว่าแต่งงานตัวผมนี่ว่าแต่งงานตัวนะเขาไปแต่นางเฮียงข่างกับเขาอยู่ อ่า เงินกองอยู่พันเอเล่ไหมเงินค่าสินสอดไหม ป้าทั่วหันดอกว่าเป็นเล่าสิถือลอตเตอรี่บ่พี่น้อง <laughs> เอา คลิปนี้ก็เสียไว้เส้นนี้แหละครับมื้อนี้ตลาดตลาดนัดน้องนี้เนาะ อ่ะคนก็สิแวะมาซื้อกล้วยคือเรา พ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนครับความเจ็บยะสะได้ความไข่ยะสมีครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนอ่าแวะมาทายเจว่าให้พี่น้องเบิ้งพี่น้องถามว่าเจ้าว่าได้ไปหาเจว่าบ่มาหาแล้วครับมาเว้าความฝันให้เพิ่นฟังมื้อนี้ เจไปแล้วบ๊ายบาย
นี่เคยไปซื้อ